สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบนะคะ ของการชั่งน้ำหนัก เด็กๆดูตัวอย่างนะคะ วิธีทำข้อที่หนึ่งโจทย์มีอยู่ว่าปูอ่านพร้อมคุณครูนะคะ ปูมีมะม่วงห้ากิโลกรัมห้าขีด เก็บมาเพิ่มอีกสองกิโลกรัมสามขีด ถามว่าปู่มีมะม่วงทั้งหมดกี่กิโลกรัมกี่ขีด โจทย์ให้อะไรมาคะ โจทย์ถามอ่ะเขาจะเอาโจทย์ถามก่อน โจทย์ถามอะไรคะ ปู่มีมะม่วงทั้งหมดกี่กิโลกรัมกี่ขีด ทั้งหมดคำว่าทั้งหมดก็คือเอามารวมกัน ดังนั้นข้อนี้เป็นวิธีอะไรคะ เราเติมเครื่องหมายอะไรลง ตรงช่องว่างนี่เครื่องหมายบวกนะคะอ้าวดูต่อมาโจทย์ให้อะไรมา โจทย์บอกอะไรมา ปูมีมะม่วงห้ากิโลกรัมอ่ะเด็กๆเขียนลงไป กิโลกรัมขีดห้าก็ใส่เลขห้าลงไป ใต้คำว่ากิโลกรัมห้าขีดก็ใต้คำว่าขีด ต่อมาเก็บมาเพิ่มอีกสองกิโลกรัมสามขีดอ่ะเก็บบรรทัดที่สอง สองกิโลกรัมสองกิโลตั้งตรงกับห้ากิโล ขีดตั้งตรงขีดสองขีดกี่ขีดคะสองขีดหรือสาม สามขีดตรงกับห้าขีดอันเดิมนะคะ แล้วก็ใส่เครื่องหมายบวก เด็กๆก็บวกธรรมดาห้าบวกสามเป็นแปด ห้าบวกสองเป็นเจ็ด เจ็ดเท่าไหร่ลูกเจ็ดกิโลกรัม ดังนั้นมะม่วงเท่าไหร่คะ ปูมีมะม่วงทั้งหมดเจ็ดกิโลกรัมกับอีกเท่าไหร่ กี่ขีดลูกแปดขีดเด็กๆก็เติมลงไป อันนี้เป็นตัวอย่างวิธีบวกนะคะ ต่อไปดูวิธีถัดไปข้อต่อไปนะคะ อ่านตามคุณครูนะคะ แตงโมหนักหนึ่งกิโลกรัมสองขีด องุ่นหนักสี่กิโลกรัมสามขีด องุ่นหนักกว่าแตงโมกี่กิโลกรัมกี่ขีด ข้อนี้เป็นการเปรียบเทียบ ถามว่าหนักกว่าน้อยกว่า เป็นการเปรียบเทียบนะคะ ข้อนี้เป็นวิธี เราควรเติมเครื่องหมายอะไรคะ เครื่องหมายลบนะคะ เติมลงตรงนี้นะคะอ่ะเด็กๆมาดูโจทย์ โจทย์ถามว่าอะไร อยู่ประโยคสุดท้าย โจทย์ถามว่าองุ่นหนักกว่าแตงโมกี่กิโลกรัมกี่ขีด ก็คนที่มีน้ำหนักมากตั้ง องุ่นหนักกว่า หนักกว่าเท่าไหร่ใช่ไหมคะ ก็เอาน้ำหนักองุ่นขึ้นก่อนนะคะ ก็จะเป็นโจทย์บอกแตงโมหนักหนึ่งกิโลกรัมสองขีด องุ่นหนักสี่กิโลกรัมสามขีด ถามองุ่นหนักกว่าเท่าไหร่ก็องุ่นตั้ง องุ่นเท่าไหร่คะ สี่กิโลกรัมมาดูโจทย์ก็เขียนเลขสี่ลง เขียนกิโลกรัมหน่วยมาก่อน แล้วก็เขียนขีดนะคะ ใส่เลขสี่ลงไป สี่กิโลกรัมจากโจทย์ แล้วก็กี่ขีดคะ สามขีดก็ใส่ลงไป ต่อมา แตงโมหนักเท่าไหร่ลูก หนักหนึ่งกิโลกรัมใส่เลขหนึ่งลงไป ให้ตรงกับกิโลกรัมนะคะ สองขีดก็เอาขีดเลขสองลงตรงกับขีด อันนี้เป็นเครื่องหมายลบเปรียบเทียบ สามลบสองได้หนึ่งนะคะ สี่กิโลลบหนึ่งกิโลได้สาม ดังนั้นข้อนี้ตอบองุ่นหนักกว่าแตงโมเท่าไหร่คะ สามกิโลกรัมหนึ่งขีดนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างคุณครูยกตัวอย่างให้ดูเด็กๆทำลงไปในหนังสือเลยนะคะ อ่าแล้วจะมีแบบฝึกหัดให้เด็กฝึกทำหน้าต่อไปนะคะ อ่าแล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ